การโกงกันเป็นเรื่องน่าเจ็บใจ คนโกงจึงน่ารังเกียจ น่าชิงชัง แต่อาการรังเกียจ อาการชิงชัง แช่งชักหักกระดูก อาจทำให้จิตเราเอง น่าเกลียดไม่แพ้กัน คนส่วนหนึ่งโกงได้แบบตาไม่กระพริบ ไม่สำนึกผิดอะไรเลย คนอีกส่วนโกงแล้วยังฝ่อ รู้สึกสำนึกผิดได้อยู่ คนส่วนน้อยเท่านั้นที่ยังละอาย ไม่กล้าโกงเลย เพราะรู้สึกผิดเกินกว่าจะทำ นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทราบ หรือเจอจังๆกับตัวบ่อยๆ แต่ที่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบก็คือ ยิ่งผูกใจเจ็บ ยิ่งโกรธเกลียดคนโกงเท่าไหร่ แนวโน้มคือใจยิ่งไม่อยากรู้สึกผิดที่จะตอบโต้ แล้วในที่สุดมีสิทธิ์ไม่รู้สึกผิดที่จะโกงคืนบ้าง ความโกรธเกลียดเป็นมูลรากของการเป็นสิ่งที่ตนโกรธเกลียด เพราะจิตเข้าไปพัวพัน ผูกยึดกับภพ หรือภาวะความเป็นเช่นนั้น วันไหนเผลอเมื่อไหร่ ก็ถูกกระตุ้นให้เข้าสู่ความเป็นเช่นนั้นโดยไม่รู้ตัว เพราะไม่มีกำแพงแห่งความละอายคอยกั้นขวาง ไฟโกรธไฟเกลียดที่สะสมมา อำพรางตาไว้หมด เอาผิดคนโกง ลงโทษคนโกงตามกติกา อาจเป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อรักษาความสงบไว้ แต่ไม่มีเหตุผลด้วยประการทั้งปวง ที่จะต้องโกรธเกลียดคนโกงให้ตัวเดือดร้อนในภายหลัง ดังตฤณ มีนาคม ห้าแปด